ถือมาสี่งวดตั้งแต่ปล่อยมา
อ้าสี่งวด
งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้า
อีหลีบ่นี่
งวดนี้งวดที่ห้าล้านว่า จัดเลยงวดนี้ล้านว่างวดนี้เขาแท้แกได้มาสามสี่งวดเขาตลอดเขา ก็บ่ได้โม้แล้วกันที่เอาเบิ่งตัวเลขเจ๊ก็สิเบิ่งอยู่
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม
เดี๋ยว
ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาสัมภาษณ์เจ้ลำไยเจ๊ลำไยอดไม่ไหวนะครับอยากบอกนะฮะ มาถึงบ้านโอปอเลยนะครับผมเจ้ลำไยอยากบอกนะฮะสำหรับแนวทางเลขลับเมืองนอกเกาหลีเนาะเจ๊เนาะ
ไป
ครับ
เจ๊สิหาตัว
ล่าสุดนะครับวันนี้ล่าสุดนะครับสำหรับแนวทางเจ๊ลำไยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เจ๊ลำไยอยาก
กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทาง มีเพิ่มตัวไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม ครับสวัสดีครับเจ๊
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้อดไม่ไหวนะครับเนาะต้องได้มาบอกมาแจ้งข่าวนะนะเจ๊เนาะ
เออมาแจ้งข่าวบอกข้าง โอปอเนาะโอปอก็เคยทำคลิปมาแต่ก่อน
ครับผม
เออก็อยากบอกให้แนวทางของ เอฟ ซี โอปอบ้าง
โอ
เผื่อร้อคอยจากโอปอ
ครับผม ครับ
เออบอกผ่านโอปอไป
ครับผม
จะได้เอาตั้ง
ครับผม
จ้า
เป็นยังไงเนาะเจ๊ อ่าทางเกาหลีเป็นฝันดีไหมครับหรือว่าแบบไหนครับเจ๊
อ๋อ เกาหลีบอกก็ฝันดีอยู่ร้านฝันดีอยู่
ครับ
กะความฝันเนาะมันกะสิยาวอยู่ที่ร้านเว้าสู่กันฟังที่ลงคลิปเจนะ
อ่า
ถามว่าร้านฝันเว้าสู่กันฟังกะยาวไปแล้ว
อืม
นอนคุยกันเรื่องฝันมันกะยาวแต่ว่าคันเฮาสิเอาตัวเลขมันก็บ่หลายดอกก็สิเขียนก็สิเอาให้โลดนะอยากได้ตัวเลขนะ
อืม ครับ
มันก็สิมีเลขวิ่ง
แต่ว่าแม่นนะกี่กี่งวดแล้วครับผมที่เข้ามาเนี่ยครับที่เราเอามาทำกันเนี่ย
เลขวิ่ง
ขอตัวเลข
ถ้าถ้าถ้าเอามาทำเนี่ยเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่เดือนสิงหาวันที่หนึ่งที่ลงคลิปแรกที่ให้มาสี่ศูนย์
ครับ
สี่ศูนย์ตัวเดียวที่ไปเอาอยู่บ้านเจนะที่ที่โอปอไปเอา
อืม ครับผม
สี่ศูนย์มันกะเขาสี่หนึ่งบ่หนึ่งสี่
อ่าครับผม
เอฟ ซี ก็ได้อยู่วันผู้สื่อขึ้นสุลงก็โทรมาขอบคุณเจ้ลำไยอยู่
อื
นั่นแหละคืองวดแรกวันที่หนึ่งสิงหา
ม ครับ
ก็ที่มีสิบหกสิงหาบัดนี้ก็มาเข้าแปดสามโตตรง หลานไห้มางวดที่สองเกิดคือสิบหกสิงหาก็มาเข่าแปดสามตัวตรง
ครับผม
หลานไห้มาเป็นเลขฝัน
อืม
หกแปดสามมันได้ เน้นให้แปดสามนะเน้นบนก็เลขเข่าแปดสามอยู่
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งวิ่งสี่ วิ่งซี่นี่ก็เข้าอยู่ดอกแต่ว่าแจจับคู่ว่าถือแจให้เลขวิ่งมาซี่เลขล่างมันออกซี่สองบอกงวดนั่น
ครับผม
ซี่สองสองซี่ก็เข้าอยู่เลขวิ่ง
อืม
งวดนั้นก็บ่หลายดอกให้ชุดเดียวจบ
อืม
ก็สิมางวดวันที่หนึ่ง กันยาหนึ่งหนึ่งกันยาให้มาชุดแรก
ครับ
จะวิ่งสาม ก็จับคู่มาให้สามสองสามหกสามแปด มันก็เข่าทั้งล่างทั้งบน
แสดงว่าเข้ามาตลอดเลยเนอะเจ๊เนาะ
งวดที่สามนี่ก็เข่าอีก
อืม
เขาล่างเขาบน
ครับ
งวดที่สามนี่ให้มาเป็นชุดวิ่งมันก็เข่าชุดแรกเนาะก็เข่าไปเลยนั่นสินะ
ครับ อื ม
ที่สิบหกสิงหาเป็นงวดที่สาม
ครับผม
บัดนี้ก็จะมาเป็นงวด งวดนั้นน้ำห่องวดที่สี่บอก
งวดที่สี่
หรือว่าจำผิด <laughs> จำงวดผิดอะไรวะ
อ๋อแสดงว่าเข้ามาทุกงวดยกเว้นงวดแรกงวดแรกที่เราทำแล้วมันขึ้นลงนะเจ๊เนาะ
เออ งวด ใช่งวดแรกอะถ้าถ้าจะว่าเข้ามันก็แค่ขึ้นลงนะงวดแรก
อืม ครับผม
งวดแรกงวดแรกกับหนึ่งสิงหา
แล้ว ครับ
สิบหกสิงหา หนึ่งกันยาสิบหกกันยาสี่งวด
อืม อ
ที่หายมาสี่งวด
ืมครับผม
งวดนี้จะเป็นงวดที่หา
งวดที่ห้า
งวดที่หางวดนี้
เข้ามาแล้วสี่งวด
แมน
สำหรับแนวทาง
จ้าเพิ่งเริ่ม
หลานเป็นหลานของเจ๊
แมนเพิ่งเริ่มเริ่มเฮ็ดกันแรกๆอะร้านก็เพิ่งปล่อยให้
อืม เป็นเป็นเลขสูตรหรือว่า
เลขสูตรกับเลขฝันเลขฝันกับเลขสูตรก็คือสูตรนี่สิมาก่อน
หรือเลขความฝัน ครับ ครับ
เลขสูตรคำนวณแกมาแล้วล่ะแต่ว่าแกสิมาฝันก่อน
อืม
แกก็สิมาเลขฝันมาจับใส่กันประมาณนี้ก็สิประมาณ
ครับผม เอาขอดูตัวเลขหน่อยครับเจ๊
ตัวเลขบอก
ครับผม
ก็สิเป็นเลข คันว่า จับคู่มันก็สิหลายอยู่เนาะตัวเลข
รอบนี้หลายไหมครับ
ร้านให้วิ่งล่างกับเลขเก้า
อ
อันนี้จะเป็นเลขฝันดอกนี่นี่คือเลขฝันจับสามตัวนี่คือฝันจับ
ืม ฝันฝันเก้าสองห้านี่คือฝันนะครับ
เลขฝันอันนี้คือวิ่งล่างเก้าคือร้านได้เลขวิ่งมาเก้าล็อกมาได้ละละเก้าแกก็เลยมาจับคู่ให้
โอ้ ครับ
ก็เลยมีเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามเก้าห้า ก็สี่คู่ก็อยู่ในหลักเก้านี่เนาะ
ครับผม
ก็มาเน้นให้ก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าสาม
ที่เน้นให้นะครับเนาะ
จ้าล่างส่วนสุดล่าง
อื
บัดนี้สุดบนสุดบนก็
ม ครับ
วิ่งหา ศูนย์เนี่ยร้านก็เอามาจากความฝันนั่นแหละเพราะว่าในความฝันก็เลยมาให้วิ่งบน
ครับผม
เพราะว่ามันจะมาบนนั่นแกว่า
อืม ครับ
ก็เลยแต่ว่าตัวลักวิ่งก็คือตัวหานี่แหละถ้าว่าบนน่ะ จับคู่ให้ก็จะมีอยู่นี่แหละบ่หลายดอก มันก็เข้ากันอยู่เก่าเนี่ยมันก็ขึ้นได้ทั้งล่างทั้งบนอยู่เพราะว่ามันมันมีเก่า หาเก่าก็หากับเก่าใส่กันก็สิมาอยู่นี่ก็อยู่อยู่บนอยู่ล่างคือเก่านะก็ซ้ำตัวเดียวกันนั่นแหละ
อื ม ครับเก้าสองห้านี่เป็นเลขความฝันเหรอครับ
เก้าสองห้านี่เลขฝันทีนี้ก็เลย้เอาความฝันมาตีออกมาอีกก็เลยเป็นเก้าสองศูนย์
โอ
สอง ห้าสองศูนย์อันนี้คือเลขฝันตีออกมาจาก
ครับ แต่ว่า
กัน
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คือ เต็มหน้ากระดาษนะฮะแต่ว่าวงกลมให้อยู่นะครับผม
จ้าก็มีตัวเน้นให้อยู่
ครับ คือเต็มหน้ากระดาษคือเจ๊เขียนตัวใหญ่ <laughs> มันก็เลยเต็ม
เออมันตัวใหญ่มันก็เลยเต็มถามว่ามันก็ไม่เยอะ
<laughs> ครับผมนี่แหละชัดเจนชัดเจนครับเจ๊
แต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกมันก็มีแค่สี่คู่
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ ครับผมบนบนสี่คู่ล่างสี่
ห้าคู่
ห้าคู่ห้าหางนะฮะส่วนเลขสามตัวก็คือเป็น
เออ
เป็นเลขสูตรเอาเก้ามาใส่ข้างหน้าอย่างนี้เหรอครับเจ๊
เก้าเนี่ยเก้าวิ่งเก้าก็คือหลักเก้าอยู่แล้วเนาะก็วิ่งเก้าเก้ามันเก้าอยู่ข้างหน้าอันนี้ความฝันเขาฝันมาเขาได้เก้า
ครับผม เก้าสองห้า
ใช่
สองห้านี่ไปตัดเล่นเอามันก็มีบนอยู่นะฮะสองศูนย์สองห้า
มันก็มี เออมันก็มีบนต้องมีล่างนั่นนะถ้าเราจะมันก็ไม่ไปไหนืถ้าถ้าเก้าห้าใช่ไหม
อ ม
บนก็มีล่างก็มี
ครับ
มันก็มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ครับผม
มันก็ไม่เยอะหรอก
ก็คือว่า
เราเขียนออกมาก็เหมือนเยอะ
ใช่แต่แต่เลขวิ่งนี่คือล่างเนี่ยวิ่งเก้า บนน่ะวิ่งห้ากับศูนย์นะครับผม
เออแล้วก็จับเอาชอบคู่ไหนก็เอา
ครับแล้วแต่ดุลพินิจของ เอฟ ซี นะครับเนาะ
อืมอืมอืม
ครับ
จะเอาตัวที่วงกลมไว้หรือไม่เอาในวงกลมก็ได้
คือแบบเน้นเน้นเน้นพิเศษเนี่ย เน้นตัวไหนครับเจ๊แบบพิเศษพิเศษเลยนะครับผม
ก็ก็ร้านเน้นมาก็ก็อยู่ในวงกลม
วงกลม
ใช่
ที่อันอันอันนี้คือพิเศษแล้ว
เออนะคือคือร้านหมักอะนะ ร้านหมักของร้านส่วนตัวแต่คน
แล้วเจ๊มักไหมครับผม
คนอื่นจะมักตัวใดก็เอาตามนั้น
แล้วแล้วแล้วเจ๊มักตัวไหนครับ
เจ๊บอก
อ่า
เจ๊มักตัวใดเจ๊มักเก้าสาม
เก้าสามโอ้
มักเก้าสามยังว่าสามกับศูนย์เนี่ยแหละ
นั่นแหละครับผมว่าเก้าสามนี่แหละฮะ
ทำไมถึงไปประมักคือโตกันคือเดียวกันจะมักตัวเนี่ยละเก้าสามเก้าศูนย์เนี่ยละ
อ่า ครับ
ตัวเจ๊มักได้เนี่ยมักส่วนตัว
อืม งวดก่อนศูนย์สามเนาะเจ๊เนาะที่ถูกนะครับเนาะ
อัน ศูนย์สามบน
ครับผม
แกก็เน้นบนมันก็ออกมาศูนย์สามบนตัวตรง
ใช่ใช่ใช่แก
ไม่ได้กลับ
แกแกให้ตัวเน้นเลยนะครับสำหรับคลิปนั้น
เออเน้นแล้วเออแล้วก็ไม่ได้กลับก็เข้าเข้าตัวศูนย์สามแล้วก็
ครับผม โอ้
ก็จับก็บนนะก็ขึ้นบน
ครับ
ก็ก็เข้าอยู่ถามว่าเข้าไหมเข้ามาทุกงวดอยู่
อืม แล้วจะสรุปตอนไหนครับเจ๊สรุปแบบ
อ๋อตัด
จากจากเยอะๆอ่ะเหลือเหลือแค่ตัวสองตัวอย่างเงี้ยครับเจ๊
ก็น่าจะก่อนวันหวยออกวันหนึ่งนั่นแหละโค้งสุดท้ายนะ
แต่ว่า คือยังชุดเดิมใช่ไหมครับแค่แค่เราตัดออกเฉยๆใช่ไหม
จ้ะแต่แต่แต่ก่อนก็จะเป็นแบบนั้นแต่งวดนี้ก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมีมาตัวใหม่หรือไหมแต่ก่อนนะคือตัดอ้อกจากชุดเดิมตัดให้มันเหลือน้อย
โอ ครับ ครับผม
ตัดออกให้มันเหลือน้อยๆท่านผู้ชมบอกว่ามันเยอะเขาก็จะคัดออกมา
โอ้
แต่งวดแต่งวดก่อนเนี่ยเขาเอาชุดชุดเต็มนะเขาถูกเพราะว่า
ครับครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายนะเขาไปตัดตัวที่มันถูกออกไงมันก็เลยเหลือถูกตัวเดียว
ครับ
ถ้าเขาไม่ตัดออกมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
งวดนี้ก็เลยเอาชุดเต็มมาเลยนะเจ๊เนาะ
ชุดเต็มก็ให้มาแต่โค้งสุดท้ายก็ยังรอกันอีกเนาะเผื่อมันไม่รู้จะมาตัวไหนอย่างเงี้ยจะเน้นแบบไหน
ครับ แต่ก็วงกลมให้อยู่ ครับผม คือถูกจนแจกเงินไปทำบุญนะฮะ
จ้า
สำหรับหลานสาวเนาะสมัยก่อนนะฮะ
จ้าจ้า บางเทียก็จะมีเล่าไม่ไทยเนาะเพราะว่าถามสัมผัสไทยมากมันเลยตอบไทย มันเลยไทยไทยลาวลาว
ครับผมไม่เป็นไรครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
บางที เอฟ ซี
เออ
อยู่ภาคกลางอย่างเงี้ยนะเขาก็
เออนั่นแหละเออ
ชมอยู่
อืม
อยู่ภาคอีสานเขาก็ชมอยู่ครับ
ถ้าถ้าเราถ้าเล่ามา
รวมมิตรไปเลยเจ๊
ถ้าเล่ามาเขาก็เล่าไปโยบางเทียไทยมาเขาก็ต้องไปไทยนำยงสิมันก็หลงนะมันก็
แมนครับผม ครับผม ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ไม่เป็นไรครับผม
เออ ก็เลยมีไทยไทยลาวลาวฟังกันไป
ก็คือตัวเลขก็คืออยู่ในนี้แหละ แต่ว่าจะตัดไว้ใกล้ๆนะครับเนาะ
มันมันไม่เยอะหรอกเจ๊เขียนตัวใหญ่
ครับผม ครับผม มันไม่เยอะหรอกครับผม
อืม
ครับนี่
มันไม่เขียนตัวหนังสือพวกวิ่งพวกอะไรตัวใหญ่นี่เด้
โอ้ครับผม
มันก็เลยเปลี่ยน
นี่นะฮะก็ลองแคปหน้าจอดูนะครับผมถ้าชอบแนวทาง หลานสาวเจ้ลำไยนะครับผมหลานสาวเมืองนอกนะครับเนาะ
เออ เดี๋ยวได้
ครับเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับผมงวดนี้งวดที่ห้านะฮะ ครับ
งวดนี้งวดที่ห้า
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ